หากเราทิ้งสมถะ และเอาแต่วิปัสสนา การปฏิบัติธรรมอาจจะไม่สมบูรณ์ เราเอาแต่สมถะแต่ทิ้งวิปัสสนา การปฏิบัติก็ไม่สมบูรณ์เช่นกัน ฉันใด เหมือนโทรศัพท์ที่มีแบตเตอรี่และ Wi-Fi อินเทอร์เน็ต เอาไว้หาความรู้ ส่วนแบตเตอรี่เอาไว้ชาร์จพลัง ดังนั้นเราจะต้องมีทั้งสองอย่างควบคู่กันไป ในการที่จะ พัฒนาจิต ใช้สติ คุมจิต เมื่อจิตอ่อนล้าเข้าสู่สมาธิ ดังนั้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่าน ได้สอนลูกศิษย์ ให้รู้จักมโนมยิทธิ แต่ท่านก็ไม่ละเลยการสอนสติปัฏฐานสี่ ท่านเป็นผู้สอนธรรมะได้แจ่มแจ้ง และเข้าถึงการปฏิบัติที่แท้จริง จิต
ต้องห้ามอารมณ์ที่ห้าม
มีพลังมาก
เข้ามายุ่ง
จิต
ขณะที่นั่ง
มีอานุภาพสูง ฝึกจิตด้วยสมาธิที่ดี
ในการเจริญสมาธิจิตเลิกสุขังเลิกโก
ธรรมะสาธุ Dhammachet-ธ